สบายดีพี่นอ้องสบายดีเพื่อสุขสุขคนสบายดีย่ำสวยๆจ้ะพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็อย่าแปลกอย่ายังเนาะในนี้มา,าสบายดีมาทับอิดเลยเห็นหัวสิใครหัวขาหัวอันอน,น,อนั้นเนาะแม่เป็นคนขี้ย่านนอกจากพี่น้องเลยนี่นี่น่ะละน้อยโทรให้แม่ไปหับเนาะว่าองเฮียนของเพิ่นยุดว่ามีการติดหรือว่ามีการนั้นเสี่ยงในอันพวกโควิด ว่าฉันบอกว่ามีผูไปเตะบ้านมีนาเคียนไปเตะบ้านแล้วก็เสียงในการติดโควิดทางห้องเฮียนเพื่อนก็เลยพักให้พักห้องเฮียนอีกเนาะกอนแม่สิไปเอาเพื่อนนี่ขมแม่ก็มาเตรียมหมอ,อหักยาหักไม้อีกเนาะสีมาห่มเพื่อนบัดเพื่อนมาโหดเถื่อนเนาะมีหัวสิข่มีหัวคา,าแล้วก็มีใบมะนาวใบขี้หูดแล้วกใบใบ หัวพักเทียมจ้ะพี่น้องเอ้ยคนขี้ยะเนาะแม่นางใหญ่เป็นคนขียนย้ยะในใจพี่น้องเขาแต่ยด้งหนูกว่าเนี่ยนี่ลแห้งเป็นตะยานนี่ก็เลยเกี่ยมอันนี้ไว้ก่อนเพื่อหูกมาจะ่้องเฮียนแลวกะ็เสียหายเพื่อนห่มก่อนเดี๋ยวงชี่หายคอยเข้ามาหาหญ้า,ญาหายังเนาะเพราะว่าหญ้าเพื่อนกระเถ่าแล้วนะน้องอีกอย่างน้องหมุกกับยังหน้อยอยู่แล้วห้าป่องกันไว้ก็เป็นการดีพี่น้องเอ้ยแม่กะสิไปเอาเพื่อนแล้วก็แม่กะสิอัดดังจากสามสีสันนี่น้อะ อาไปเจอเพื่อนยองเฮียนเลยเนาะพี่น้องเลยตอนนี้ไอเมกาได้มาหับมเลยพี่น้องเลยมาห้ามกันได้ล้างเกลือแอลกอฮอล์ไปเลยเรียบร้อยเมื่อไปกันชดใช้โฮมอีกนะพี่น้องเลยเอสเพิร์เฟอร์กับเอสเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วค่ะครอบครัวและคนอมค้างอมเพลอนเท่าไรพี่น้องเลยพอต้องข้งางซายดูแลตัวเองมั้ยมี่นอ้นอ,นองแน่ว้ากฎประลางปลาดพี่น้องเลยนิ่จะให้เพื่นโฮมก่อนมาห่เถืออะไรได้พี่น้องเลยจัดการ มึงเด้อน้ออเ้เฮ้กออได้นะโอ้ยขอโสดขอไฟนาลายิใส่ยุ่จัดสถานที่ก่อนเเรียบร้อยนะพี่นองเลยเครืงข่าวเคร่ลการนุงเข้าไว้นี่เลยแล้วกมีกรเป๋ามีปืมปื้มซที่เอามาจากห้งเรียนเพีนยังก็คือกันแม่ก็ไปเอาคน นั่งอยู่ในกับโบไมา้คนวา่มมานั่งน่อยเป็นผู้ติดได้ใจพี่น้องเลยเแต่ว่าเายานยานไว้ยานไว้ก็เป็นการดีเพราะว่าอยู่ในห้องเยียนของเพิ่อนมีกลุ่มเสี่ยงแล้วพี่น้องเลยมีกลุ่มเสี่ยงแล้วแล้วก็ทางห้องเยียนก็บบอกว่าให้ลลปิดอ้าปิดห,ห้องเยียนเบิ่งทิศหนึ่งสองทิศนี่แหละแล้วก็เพื่อป้องกันเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ก็ก,ก็ค่าก่อนคนนี่ก Lắp tả nữa luôn nữa, Sữa hôm phân thông con phí đỏ ngây lắm Hòn lắm Căn vai đi qua kệ, về là ao vô thân phí đỏ เมื่อลูกกะได้องกมาใส่หมออันนั้นฮะไอ,อ,อ้มันหอนเมื่อเท่านั้นเออเพี้ยนนั่น<ม>เลยไ,ไอหมอ,อก็จิม,มีหัวซีไข่หัวขาหัวอ่าหัวคิงหัวคิงคิงห่อนไดน้อยหนึ่งในทับใจน้อยหนึ่งแล้วมีใบมะนาวแล้วก็บใบมะขี้หู แถวหัวแถวยังเหือออกแล้วผ่ววานไปแล้วพี่น้องเอ้ยซิบก่านาทีเลยไปออกก็ได้ลูกเออย็นเหรอทีแต่ผ้ามันมีบางเอ,อ้ยผ้ามันมีหนาตึ้งนั้น โอ้เห็นท่ามันหนาวพวกแมนแ่นะอะไปไปหาเปลี่ยนเครื่องเป็นของอ้ำน้ำในวันนี้ยังกิดเขา่าจนน้ำเย็นนะพี่น้องพอมีแต่มือแรงมาเสียไฟแล้วให้น้องมุกพุ่มต่อเนาะแต่ว่าห้องเีย็น้องมุกยังปลอดภัยอยู่อาจารย์ยังบ่ท่านในโทรให้ไปเอาเนะจ้ะของนางน,น้อยนี่ปิดและห้องเียนเพิ่น นาเตือนไงบันาน้องคือนี่เมย์ทำานกับเราแล้วบอกเร่องโควิดอ้าดึงบอกค่อยกินข้าวแล้วได้เอามาอันนั้นมากินให้เมยกับย้ากินฮะค่อยกินข้าวมาแต่ว่าให้เลยกินข้าวอะไรโทรบอกอี่เมยโอ้ยหนุกเลยไปสักก็เป็นข้าวเจ้าขึ้นไรคอยขึ้นจังอันนี้มาให้จ้าพอบจ้าลูกเดี๋ยวเอาไว้ให้น้องลุกตัวมันหิวแต่จะกินตอง มาครับทบทบอเทากับอันจอยจอยฮันกาอันันย <yo> ุเราเราก็เคยเป็นเราก็เคยเหตพคอเทากันมันเป็นยัสิว่า นักหนะ้าสาหาัสโบเบนชีว่าแชกหันแชกมีแชกมีแชกหันนะพอแต็งโม่เห็นบอกว่ายานตอนตั้งอันนี้นี้ว่ากะสบายใจอืาอากาศหนาวๆแถมกินน้ำปัน่นบอสเซงแห้งเลยตะกี้ <c oughs> อไปเลยว่อมโอ้เอาขึ้นเทิงเลนเจ้าเาลืขึ้นเาี่้เลยต่งปากินข้าเจ้ากิกัลก็ลื้ปลาล่ะเนาะข้าวปุ้นยูเทิงไหมวะมาแม่ยังคือเป็นแนวนี้นะแม่กับวานะใส่พูแจวเนี่ยแจ๋วได้หนิใส่หรอปิดกย่องใส่พี่ห นี่ไหมเออดังนั้น Your finance, มันเป็นชงเป็นฉามด้วยพวมนีมาเลยได้จะชอม Thank you

ก็ต้องปรุงใหอยู่นานเลยเสบเลยนะตะกี้นี่ มีท่ทงน,นั้นน่ะเด้ชื่อแม่หนุ่นมเลยนะทรงนี้ก็ทั้งโควิดทั้งลมหนาวรักษาสุขภาพในเด้จา้ปาปลาลุงขอบคุณสาวผู้ชายเป็นห่วงมึงไม่ไอ้นังกับมื่อนี้กัไปลม่มที่เขา,าเศร้านุ่มเลยไอ้นังกับพี่น้องเลยมเสียแล้วเขาเศร้านุ่มเขาหายไปรวม ม่ติ่งยู่หนาอัญหน,นาอันุสาวรียอันสุสาวรีย์ที่เขาเจ้าเอ็ดไมย,ยูวิลาอพี่นอ้องแต่เา่าไม่ได้มีแน่นอนพนโทรมาถามคาานกรอนรหมนโทมาถาม,ม,าถามซื้อพอซื้อแม้อัญยูพออัญยวแม้เนาะขวดจานนะพี่นอ้องเข้าชาองนมละกันเฮ้เป็นผู้สาวหละ เติบเละซันเขาก็ปลดล,ล่องด้วสมมติว่าเขาเห็นอ,อ,นอ่อ,อนบอเพลออ่อ,อนบอนี่นะเ<ม>ขาปลดลงผิดระเบียบอเพลเนี่นะจากไดนุ่มเสื้อสีฟ้าก็มาเป็นเสื้อขาวธรรมดามีมีมมสเสนานุมส้าอือจนึงา้อือ้ยะ้างในคั้ไงทซื้อเอ้นกัซื้อแขนง้าทนกัแข็เอาของของ้านเด้<ม>อืม เาไม่นเขาโ่ตเขาโดนพี่เท้าเมลี่เขาดเก่าขนาดนี้ยงเสือชีฟังเแล้วพกันมล่เนาะตอนนั้นพัทุกข์เน่ยโขอเขากินเนาะแต่เขาเนาะได้ยินยาวเาสูฟังพี่น้องเลยอีโน้องอีกสองคนนะ ไม่ได้เข้าแซนมุมแต่ไอแซนเข้าเหมืนบอเห็นได้เนาะเผื่อผักเฮียสองคนเฮียสองคนทุกันออกเอ้ยประวัติเลามาแต่กันยี่ดูขยโยโหตอนนนั้ตัวปะวัตที่พบว่ามื่อนะคะที่พบไปล่มอีเม่ตอนเป็นผู้สาวค่ะคอนเห็นพี่แล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนที่รถทิพย์ไปนำน้ำเ่าวบอแ่นไปมาเนเตอร์เออไปมาเนเตอร์บอโลบลูกไปก่อ มีแม่น่ลมีเมฆแมนเนอะไปลมแล้วการขับขามาเป็นมอขับไปข้าไปฉันนเนาะเห็นพี่น้องเลย <c oughs> แลนมีทางเขาโรดที่บงานน้ำมีมียานเหมือนกันยาเอ้ยคำบน,นยอดนะปุ๊กเด้อคนไม่ได้ยานดึกๆเห็นแล้วเหมือนออกไปไได้ปุ๊กเลย กันตอ,อ,อ,อ่เมีอม่ะไ้ซื้อคลิปนี้ก็สี่อล่าไปก่อนด้วยจ้ปาป้าลุงเคยฝากกดไลค์กดแซ่สองครอบควาวสาวผู้ไทยในด้วยจ้าลาไปก่อนจ้ปาป้าลุงบ๊ายบายจ้า